เฮ้ยอากาศร้อนอยากกินไอติมจังเว้ย สักแท่งละกัน
ออส
อ้าโรคจิตอย่ามองนมฉันนะ
ไม่มีไอติมอะครับมีแต่ตีนช่วงนี้ข้าวอะครับอาจารย์
นายจะทำตีนบดให้ฉันอย่างนั้นเหรอ
แรกก็ต้องสับปะรดก่อน
สับแตงกวาอู้
ตามด้วยการใส่มิโซะ น้ำตาลทรายช้อนหนึ่ง
โอ้
แล้วก็ใส่แตงกวาลงไปพร้อมกับคลุกให้เข้ากัน
อืม
แค่นี้ก็เรียบร้อยเป็นไงครับอาจารย์ไอศครีมหน้าแตงกวาน่ะ
แต่ฉันว่าเรากินมะม่วงชิ้นใหญ่ๆมันน่าจะได้อารมณ์กว่านะก่อนอื่นก็หั่นไปสี่ส่วนเอาใส่อะไรนะผงชูรสแล้วผงชูรสใช่ไหมเป็นไงหน้าหม่ำใช่ไหม
นี่อาจารย์ได้ดูที่ผมทำไหมเนี่ย
อะไรกันเล่านะไม่ชอบผงชูรสอย่างนั้นเหรอ
มันต้องแบบนี้เซ่
เอาล่ะมาชิมกันดีกว่าว่ามะม่วงใครอร่อยกว่ากัน
น่าสตรอเบอรี่ไม่ใช่เหรอครับ
อ๋ออ๋อสตรอเบอรี่เหรออ่ะ
ผมไม่ชอบจิ้มพริกเกลือผมแย่น้ำปลาหวานจังเลยครับอาจารย์
อย่าเลือกมากมาทานแล้วนะครับ
ทานแล้วนะครับอ๋อ
ฮ่างำงำ
เต็มปากเต็มคำ
โอ้ทุเรียนของนายก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ว่าสับปะรดของอาจารย์น่ะมันใหญ่ครับปากจริงๆนะครับเนี่ย
เสียใจว่ะกะแล้วว่านายต้องไม่ชอบชมพู่ชิ้นใหญ่สินะ
ไม่ใช่นะครับอาจารย์แค่แอปเปิลของอาจารย์มันใหญ่เฉยๆนะครับ
งั้นนายแค่อมเป็นสเต็ปซิลซะสิหวานชุ่มคอดีนะแก้ไอด้วยอ่ะ
และจะมีเอบ้าที่ไหนมาอมทุเรียนล่ะครับอาจารย์
งั้นนายกั้นหายใจซะจะได้ไม่เหม็นทุเรียนอ่ะ
เอะอาก็จะให้ผมหยุดหายใจอย่างเดียวเลยรู้ไหมว่าลมหายใจผมมีแต่อาจารย์
เฮ้ย อาจารย์คะ เกิดอะไรขึ้นเหรอฮินะหรือว่าหนูอยากกินมันสเบอรี่ใช่ไหมจ๊ะ ทุเรียนลูกใหญ่ๆมันต้องอร่อยกว่าใช่ไหม
เตือนน้องด้วยนะครับว่าระวังหนาม
ทุเรียนมีก้างด้วยเหรอ
อย่าไปคุยกับคนเพี้ยนๆเลยฮินะ
ฮะว่าใครเพี้ยนกันฮะงั้นเรามาถามปรมาจารย์ด้านทุเรียนดีกว่านารุ
อืมส่งมาอย่างนี้จัดไป
รู้จักวิธีการกินทุเรียนแบบไม่ปอกเปลือกไหมโอ้น่าสนใจ โอ้ปั่นทุเรียนก็ไม่หาย
หมายถึงคันนั่นเหรอ
เปล่าหมายถึงหนามยังคมอยู่เลย
อู้
อร่อยเว้ย
เงาะน่ากินจัง
อะไรของพวกเธอเนี่ย
อ้าขอรับนะอาจารย์
อาจารย์คะให้พวกหนูดูด้วยหน่อยค่ะ
อาจารย์ค่ะหนูจะเก็บเป็นกรณีศึกษาค่ะ
พวกเราก็อยากปอกทุเรียนไปเหมือนกันนะคะอาจารย์ได้โปรดให้พวกเราได้ศึกษาเถอะค่ะศึกษาอะไรแล้วแค่ไปซื้อกับป้าที่เขาใช้ไม้กายสิทธิ์ก็พอแล้วอะเดช่วยไม่ได้แห้งงั้นเราไปซื้อหมอนทองกินละกันอืมไปซื้อกันโอ้แอปเปิลก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
แล้ว
ว่าแต่มาเรื่องแอปเปิลได้ไงวะเนี่ย